Perarakan pelajar-pelajar sekolah Nida ya,
นะคะขบวนแรกนะ คะจะเป็นนะคะ
sedang masuk
ขบวนของโรงเรียนนิด้า
ke padang
ศึกษาศาสตร์นะคะ
untuk membuat pembarisan.
มุสลิมสัมพันธ์ มุสลิมคือพี่น้องกันเชื่อมสายสัมพันธ์ด้วยการกีฬา ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดมาร้อยดวงใจด้วยสายศรัทธา ส่งเสริมเรื่องการกีฬาสร้างความสัมพันธ์และ
ขบวนแรกนะคะจะเป็นขบวนของนะคะกองกลางนะคะโรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์นะคะนะคะเกมแห่งสปิริตและพาราดอนภาคครั้งที่ 8 นะคะในการจัดแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะคะจะแบ่งนักกีฬาออกเป็นสีสีด้วยกันนะคะ อันได้แก่นะคะสีฟ้านะคะจะสื่อถึงนะคะอิสลามกับการออกกำลังกายนะคะแล้วก็นะคะสีเขียวนะคะจะสื่อถึงอิสลามกับยาเสพติดนะคะแล้วก็สีชมพูนะคะจะสื่อถึงอิสลามกับสันติภาพไม่ส่งเสริมความรุนแรงนะคะเดี๋ยวเราได้ติดตามนะคะที ละสีนะคะ ส่วนสีเหลืองนะคะจะสื่อถึงนะคะอิสลามกับการใช้เทคโนโลยีนะคะแล้วก็สีม่วงนะคะจะสื่อถึงโรงเรียนบูรณาการอิสลามสร้าง คนดีและคนเก่งด้วยวิถีอิสลามนะคะค่ะสีแดงนะคะจะสื่อถึงอิสลามกับยาเสพติดนะคะค่ะขบวนที่ถัดไปนะคะเป็นขบวนของนะคะนักเรียนมัธยมนะคะนักเรียนมัธยมนะคะ
เรามุสลิมยึดมั่นอันอิสลามปฏิบัติตามเรียนรู้
ขบวนที่กำลังเข้าสู่สนามตอนนี้นะคะก็เป็นขบวนของนะคะนักกีฬามัธยมนะคะมัธยมนะคะสีชมพูนะคะ
เราทั้งพ้องรวมเป็นประชาชาติ ต้องประกาศเกียรติศักดิ์จำไว้
ขบวนต่อไปนะคะจะเป็นขบวนนะคะของนักเรียนระดับประถมนะคะสีฟ้านะคะสีฟ้านะคะขบวนในวันนี้นะคะอาจจะสื่อถึงอิสลามกับการออกกำลังกายนะคะ
สองทางนำที่พร่ำสอนศึกษาทำตามอย่าได้บั่นทอนเรียกร้อง
อิสลามกับการออกกำลังกายสำหรับนะคะสีฟ้านะคะ
รวมเป็นประชาชาติ ต้องประกาศเกียรติศักดิ์จำไว้ อิสลามนั้นเหยียดหยามไม่ได้ พร้อมพลีกายเพื่อพิทักษ์สัจธรรม เราเยาวชน
Sekarang warna biru
มั่นอันกุรอาน
sedang masuk ke padang untuk membuat pembarisan.
ที่พร่ำสอน
Pembarisan pertama warna biru, sukan keluarga Nida. Hari ini telah menganjurkan sukan tahunan ya, sukan keluarga Nida. Warna biru nampaknya sudah mula beratur, diikuti dengan warna hijau.
ตอนนี้นะคะยังอยู่ขบวนของสีฟ้านะคะอิสลามกับการออกกำลังกายนะคะ ค่ะขบวนต่อไปนะคะจะเป็นขบวนของสีเขียวนะคะซึ่งสื่อถึงนะคะอิสลามกับยาเสพติดนะคะ
Warna hijau sudah mula membuat barisan ya. Diikuti dengan warna merah jambu.
ตอนนี้ ขบวนของสีเขียวนะคะเริ่มเข้าสู่สนามแล้วนะคะ
Merah jambu.
อิสลามกับยาเสพติดนะคะสำหรับสีเขียวนะคะ
เล่นกีฬามุสลิมสัมพันธ์มุสลิมคือพี่น้องกันเชื่อมสายสัมพันธ์
ขบวนสวยงามมากเลยนะคะนับตั้งแต่ขบวนของโรงเรียนนะคะยันไปถึงขบวนของสีเขียวนะคะยังมีอีกหลายขบวนนะคะ ตอนนี้นะคะที่เดินเข้าไปในสนามของเราตอนนี้ก็จะเป็นนะคะขบวนของสีเขียวนะคะ
มาร่วมกันสร้างสรรค์
ซึ่งจะสื่อถึงนะคะอิสลามกับยาเสพติดนะคะ
เพื่อต่อต้านยาเสพติด
Slogan warna hijau ialah antiseptik, anti dadah. Slogan untuk pasukan warna hijau.
นะคะขบวนถัดไปนะคะที่กำลังจะเข้าสู่สนามของเราในวันนี้นะคะเป็นขบวนของสีชมพูนะคะสีชมพูนะคะซึ่งสื่อถึงนะคะอิสลามกับสันติภาพนะคะไม่ส่งเสริมความรุนแรงนะคะ
ส่งเสริมเรื่องการ
ตอนนี้สดใสมากๆเลยนะคะสำหรับขบวนพาเหรดสีชมพูนะคะ อิสลามกับสันติภาพไม่ส่งเสริมความรุนแรงนะคะสำหรับขบวนของสีชมพูนะคะ
สร้างสัมพันธ์ให้มีคุณค่าพวกเรามาเล่นกีฬาเพื่อต่อต้านยาเสพติด จงต่อสู้ต่อไปสู้ด้วย
Okay, the next group is the pink color. Okay, we are watching the parade of the students in the Nida Family Games. Now is the pink color. They are very, very beautiful. Okay, very smart. Okay, there are 6 colors in Nida Family Games. In this time, the president
ขบวนต่อไปนะคะ
of the opening ceremony
กำลังเข้าสู่สนามนะคะก็เป็นขบวนของสีเหลืองนะคะซึ่งสื่อถึงนะคะอิสลามกับการใช้เทคโนโลยีนะคะตอนนี้นะคะสวยงามอลังการมากๆเลยนะคะ เหลืองนะคะ
The next parade is yellow. Okay, the yellow is very, very fresh.
ตอนนี้นะคะยังอยู่ที่ขบวนของสีเหลืองนะคะอิสลามกับการใช้เทคโนโลยีนะคะวันนี้ขบวนของเรายาวมากเลยนะคะหัวอยู่ตรงนี้ท้ายไม่รู้อยู่ตรงไหนอีกนะคะได้ชมความสวยงามนะคะอีกมากมายนะคะในขบวนของ นักกีฬานะคะในเกมนักกีฬาของเรานะคะ
This yellow color is focused on the technology. Okay, the new age of technology. The importance of technology now, okay, to all the
ขบวนที่จะหมดไปนี้นะคะเป็นขบวนของสีเหลืองนะคะอิสลามกับการใช้เทคโนโลยีนะคะส่วนนะคะขบวนถัดมานะคะก็จะเป็นขบวนของนะคะสีม่วงนะคะสีม่วงซึ่งสื่อถึงนะคะโรงเรียนบูรณาการอิสลามนะคะสร้างคนดีและคนเก่งด้วยวิถีอิสลามนะคะ
new generation.
ชมได้เลยนะ คะสวยมากเลยนะคะ
Okay, the next color, the parade is the violet. Islam is the way of life. This is the slogan of this purple color. Bijak, Bahagia in Bahasa Malaysia.
บุตรหลานของนิด้าศึกษาศาสตร์นะคะไม่แพ้โรงเรียนอื่นๆนะคะนะคะทั้งเก่งนะคะทั้งดีนะคะแล้วก็ทั้งสวยงามนะคะ
Okay, ungu, Bahasa Melayu, ungu, purple. Oh.
ตอนนี้นะคะยังอยู่สีม่วงนะคะขบวนของสีม่วงนะคะโรงเรียนบูรณาการอิสลามสร้างคนดีและคนเก่งด้วยวิถีอิสลามนะคะ ค่ะขบวนถัดไปนะคะก็จะเป็นขบวนของนะคะสีแดงนะคะสีแดงอิสลามกับยาเสพติดนะคะอิสลามกับยาเสพติดนะคะตอนนี้นะคะเป็นขบวนของนะคะนักเรียนระดับประถมนะคะสีแดงนะคะอิสลามนะคะกับยาเสพติดนะคะ
The next parade is red color. Red color atau warna merah dalam bahasa Malaysia. The slogan of this parade is Islam, not anti-dadah, drugs. The slogan of this group to anti-drugs.
นะคะตอนนี้นะคะขบวนที่ผ่านกองอำนวยการนะคะก็จะเป็นขบวนของสีแดงนะคะอิสลามกับยาเสพติดนะคะขบวนถัดไปนะคะก็จะเป็นขบวนของนักเรียนมัธยมนะคะนักเรียนมัธยมนะคะก็ไม่แพ้น้องๆนะคะสวยงามนะคะสวยงามนะคะ
The parade is very, very beautiful and fantastic. The next parade is the blue color. Okay, สีฟ้า
นะคะขบวนของนักเรียนมัธยมชายนะคะอิสลามกับยาเสพติดนะคะวันนี้
Warna biru. Okay, warna biru.
เรามีสามล้อมาชมด้วยนะ
Islam and drugs.
คะอิสลามกับยาเสพติดนะคะ
Okay, Islam to anti-drugs.
With a tricycle, with tricycle <laughs> สามล้อนะครับ <laughs>
นะคะขบวนหลังจากนะคะหลังจากขบวนของมัธยมนี้นะคะก็จะเป็นนะคะขบวนของน้องจิ๋วจิ๋วนะคะน้องจิ๋วจิ๋วนะคะน้องระดับอนุบาลนะคะ
Okay, there are also police. This
ซึ่งนะคะสวยไม่แพ้พี่ประถมพี่มัธยมเช่นเดียวกันนะคะ
Okay. In front of the tent of the opening ceremony is the parade of the secondary school student. Secondary student.
ขบวนที่กำลังเข้าสู่สนามตอนนี้นะคะเป็นขบวนของนะคะนักเรียนระดับอนุบาลนะคะซึ่งคอนเซ็ปต์โดยรวมนะคะ สอดคล้องกับคุณลักษณะของมุสลิม10ประการนะคะโดยจะมี1นะคะมีหลักศรัทธาอะกีดะห์ที่บริสุทธิ์นะคะ2นะคะปฏิบัติศาสนกิจอิบาดะห์อย่างถูกต้องนะคะ3นะคะมีมารยาทหนักแน่นมั่นคงนะคะ4นะคะเน้นบุคคลแห่งการเรียนรู้นะคะ5นะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ6สามารถประกอบอาชีพหารายได้นะคะ7มีระเบียบวินัยในการงานนะคะ8รักษาเวลา9สามารถเอาชนะตนเองและอารมณ์ใฝ่ต่ำนะคะและ10นะคะบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะ
This is the parade of the kindergarten. From kindergarten. The slogan of this parade is to establish the 10 pillars, the 10 important for the Muslim. We call Muwasafat, okay, 10 Muwasafat for Muslim. Okay, this is kanak-kanak prasekolah, kanak-kanak prasekolah tadika, Nida Sasa.
ตอนนี้ยังอยู่ขบวนของอนุบาลนะคะตอนนี้นะคะคอนเซ็ปต์นะคะเน้นบุคคลแห่งการเรียนรู้นะคะสำหรับอนุบาลห้องอาอิ
Oh, tak habis lagi, ada lagi.
ตะนะคะ บุคคลแห่งการเรียนรู้นะคะ
Okey. Sungguhnya cantik tadika kita prasekolah. They are very, very beautiful. Okay, the children of the
นักเรียน มีความอดทนมากเลยนะคะ
next generation.
นะคะขบวนถัดไปนะคะเป็นขบวนของนะคะห้องใจหนับนะคะห้องใจหนับนะคะมีระเบียบวินัยในการงานนะคะ
This is the parade of the Sainab classroom. Okay, Sainab classroom,
ห้องต่อ ไปนะคะจะเป็นห้องมาริยะนะคะห้องมาริยะนะคะสามารถประกอบอาชีพหารายได้นะคะ
they are so very beautiful. Okay, and Maria School. Okay, to focus on to a career and work.
To earn their livings in their life in the future.
ขบวนถัดไปที่กำลังเดินที่หน้ากองอำนวยการนะคะ ก็จะเป็นนะคะห้องอาซูเบสนะคะ ห้องอาซูเบสนะคะ มีสุขภาพพลานามัยที่เข้มแข็งนะคะ
The class of Zubair, okay, to make themselves healthy in life.
ต่อไปนะคะเป็นขบวนของห้องนะคะตอนละนะคะตอนละนะคะ สามารถเอาชนะตนเองได้นะ คะ
And the class of Talha, okay, from the class of Talha to control themselves. The water bath of the eight
ขบวน หลังๆนี้มีสีสันมากๆเลยนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นนะคะห้องของอับดุลรอห์มานนะคะอับดุลรอห์มานนะคะ
in the tent.
รักษาเวลานะคะ
And the night of this classroom to save the time. Okay, to save the time. Jaga masa in bahasa Malaysia. Menghargai masa ialah satu perkara yang
ลำดับสุดท้ายนะคะก็